สวัสดีครับพี่น้อง อาหารฝ่ายวิญญาณก็มาพบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่2ข้อ6ถึงข้อที่7ข้อที่6และพระองค์ทรงให้เราเป็นขึ้นมากับพระองค์ และทรงโปรดให้เรานั่งในสวรรคสถานกับพระเยซูคริสต์ ในข้อนี้มีสองเรื่องใหญ่ ที่องค์พระผู้เป็นเจ้า ประทานให้กับผู้เชื่อทุกๆคนนะครับ ประการแรก จากวลีที่ว่า ทรงให้เราเป็นขึ้นมากับพระองค์ หมายถึงผู้เชื่อทุกคนในพระเยซูคริสต์นั้น จะถูกชุบให้เป็นขึ้นมาจากความตายฝ่ายวิญญาณ เหมือนกับ ที่พระคริสต์ได้ถูกชุบให้เป็นขึ้นมา และจะมีวิถีชีวิตใหม่ มีทัศนคติและค่านิยมใหม่ และประการที่สองจากวลีที่ว่า ทรงโปรด ให้เรานั่งในสวรรคสถานกับพระเยซูคริสต์ ก็แสดงถึงการที่ผู้เชื่อทุกคน เมื่อเป็นขึ้นมาจากความตายฝ่ายวิญญาณแล้วก็จะได้รับสิทธิอำนาจได้รับเกียรติและศักดิ์ศรีร่วมกันกับพระเยซูคริสต์ด้วย ดังนั้น พระคำตอนนี้ ก็จะเป็นที่หนุนจิตชูใจผู้เชื่อทุกคนว่า เราควรจะดำเนินชีวิตในโลกนี้อย่างคนที่มีความหวังใจ อยู่เสมอ และเรื่องนี้นะครับ อัครทูตเปาโลก็ได้เคยหนุนใจพี่น้องในคริสตจักรโคโลสีด้วยเช่นกัน ซึ่งในโคโลสีบทที่3ข้อที่1ข้อที่2ได้กล่าวว่า ถ้าท่านรับการชุบให้เป็นขึ้นมาด้วยกันกับพระคริสต์แล้ว ก็จงแสวงหาสิ่งซึ่งอยู่เบื้องบน ในที่ซึ่งพระคริสต์ทรงสถิตอยู่ คือประทับข้างขวาของพระเจ้า จงเอาใจใส่สิ่ง ที่อยู่เบื้องบนไม่ใช่สิ่งซึ่งอยู่ที่แผ่นดินโลก โอ้พี่น้องครับ ดังนั้นในพระธรรมโคโลสีนั้นก็ได้อธิบายสิ่งที่อัครทูตเปาโลได้กล่าวกับพี่น้องในเมืองเอเฟซัสว่าเมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วเราควรดำเนินชีวิต โดยที่จดจ่ออยู่ที่แผ่นดินของพระเจ้าไม่ใช่จดจ่ออยู่ที่แผ่นดินโลกความหวังใจเราไม่ได้อยู่ในแผ่นดินโลกแต่ความหวังใจของเราอยู่ในแผ่นดินสวรรค์ และในข้อที่ 7 เพื่อว่าในยุคต่อๆไป พระองค์จะได้ทรงสำแดงพระคุณของพระองค์ อันอุดมเหลือล้น ในการซึ่งพระองค์ได้ทรงเมตตาเราในพระเยซูคริสต์ นั้นเราจะสังเกตนะครับ จากข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 3 ที่ได้ศึกษาผ่านมาแล้วเราจะเห็นว่า ในข้อ 1 ข้อ 3 นั้นได้ พูดถึงอดีต ที่ ก่อนที่คนจะมาเชื่อพระเจ้านั้นเขาตายไปแล้วในฝ่ายจิตวิญญาณ และพอมาถึงข้อที่ 4 ถึงข้อที่ 6 ก็ได้อธิบายถึงสิ่งที่เรา เป็นอยู่หรือผู้เชื่อสิ่งที่ผู้เชื่อได้รับอยู่ในปัจจุบันนี้ และในข้อที่ 7 ได้ใช้คำว่าเพื่อว่าในยุคต่อๆไป หมายถึงพระคุณอันอุดมของพระองค์นั้นจะดำรงอยู่กับผู้เชื่อทุกคนตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคตด้วย พี่น้องครับ พระธรรมตอนนี้นะครับ ไม่ใช่พูดถึงเฉพาะ พี่น้องในเมืองเอเฟซัสเท่านั้น แต่พระคำตอนนี้ก็ยังหมายถึง ผมและหมายถึงพี่น้องทุกๆคนในวันนี้ด้วยเช่นกัน ว่า เราทั้งหลายที่ดำเนินชีวิตในความเชื่อในพระเยซูคริสต์นั้น ชีวิตของเราทั้งหลายอยู่ในพระคุณ อันอุดมอย่างเหลือล้นของพระองค์ โอ้พี่น้องครับ เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วชีวิตของเราในวันนี้ไม่ว่าเราจะเผชิญกับสิ่งใดๆ สถานการณ์ใดๆความหวังใจของเราอยู่ใน สวรรค์ ความหวังใจของเราอยู่ในพระเยซูคริสต์ ขอพระเจ้าเมตตาผมและเมตตาพี่น้อง ที่เราจะมีความเชื่อและดำเนินชีวิตต่อไปในแผ่นดินโลกนี้โดยความเชื่อและความหวังใจครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ